อ้ายเอ้ยโตน้องมันคนผู้ให้โตอ้ายสิแนมอยู่บ่
ฟ้อนบัดนี้เอ้า นัชนกฟ้อน กราบสวัสดีสบายดีเบิร์ดสกุลสคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TL Anny อีกแล้วพี่น้องมื้อนี้กลับมาพบพบกับแอนนี่คนผู้เก่าอีกแล้วเด้อเนาะกับซึ่งมื้อนี้แอนนี่ก็สิมา reaction เพลงอีกคือเก่าเช่นเคยนั่นเองเนาะกับผลงานเพลงที่เพิ่นคอมเมนต์ขอเข้ามาเนาะนั่นก็คือเพลงบ่ได้เอื้อยสิเอาน้องว่าซั่น <laughs> คือสิโหดแท้เนาะบ่ได้เอื้อยก็สิเอาน้องศิลปินนี่แม่น SOMBATH เก้าเจ็ดเนาะ X กับนัทชนกนั่นเองเนาะก็ซึ่งเป็นผลอ่าเป็นเจ้าของผลงานเพลงเฮ็ดนาเด้อบ่ได้เฮ็ดนมนั่นเองเนาะโอเคพี่น้องเอาไปรับฟังรับชมกันเลยดีกว่าว่าสิเป็นจังใดนั่นเองเนาะไปกันพี่น้อง ปาดน้องนัทชนกคืองามแท้ แค่ดนตรีมากับมวนเลยเด้อผู้เจ้า
อาแฮมเทือยบ่ได้เอื้อยก็สิเอาน้อง เอาทั้งสองเลยก็ยังดี เอาแบบนี้ละอายว่ามันเท
แม่นบ่
ผู้เอื้อยน่ะก็เป็นตาแพง ผู้น้องน่ะก็เป็นตาเบิงฮักแฮงเด้อผู้สาวลาวเทิงแม่แก้มเปิ้นเวินเจ้ามีคู่แล้วบ่ ถ้าเจ้ามีแฟนอ้ายก็ขอโทษ ถ้าเจ้ายังโสดอ้ายสิขอจองคารมบ่มีแต่ก็ยังหยอก ถ้าได้ตำจอกอ้ายสิขอลอง โอ้ได้น้องสาวเจ้าแม่นลูกไผแนมไปทางใดเป็นตาแพงแต่แก้วตาหูพางก็ดีลีลาก็ได้ถ้าเจ้าถึกใจขอเชิญมาเลยเข้ามาโสดเด้อแฟนอ้ายบ่มีคันน้องใจดีก็เข้ามาอ้ายแน่
เสียงดีเสียงดี ปาดเซ็กซี่เนาะน้องนัทชนก
อาโสดว่าแฟนอ้ายบ่แลคันเจ้าฮักแท้สิบอกอีแม่เอิ้นขวัญ อาแฮมเทือยบ่ได้เอื้อยก็สิเอาน้อง เอาทั้งสองเลยก็ยังดี
มันบ่ดี
เอาแบบนี้ละอายว่ามันเท
เอาสองบ่ดีเด้อ
ผู้เอื้อยน่ะก็เป็นตาแพง ผู้น้องน่ะก็เป็นตาเบิงฮักแฮงเด้อผู้สาวลาวเทิงแม่แก้มเปิ้นเวินเจ้ามีคู่แล้วบ่
อ้ายเอ้ยโตน้องมันคนผู้ให้โตอ้ายสิแนมอยู่บ่ฮักแท้มันคงบ่พอย้านอ้ายคนหล่อย้านเพิ่นบ่สนโตน้องเฮ็ดแต่ไร่เฮ็ดแต่นาเด้
ฟ้อนบัดนี้เอ้า นัชนกฟ้อน โอ้ยเป็นสาวเลี้ยงควายแล้วบัดนี้
เลาะท่องหาปูหาปลา และน้องก็พร้อมสิไปเฮ็ดนากับอ้ายเด้อ
เสียงดีโอ้
โอ้ ยกับอ้ายเด้อ
เสียงใสอ่ะน้องนัชนก
ผู้สาวจอแปนแฟนยังบ่ทันมีหน้าตาฐานะบ่ดีเลยบ่มีคนจับคนจอ ง น้องคนผู้ฮ้าย อ้ายคงบ่หันมามอง ใส่ใจแต่บ่ได้ใส่ทอง ถ้าอ้ายได้ลองรับรองติดใจ โสดเด้อ แฟนน้องบ่มี คันอ้ายใจดีก็เข้ามาลิน้องแหน่ อะโสดว่า
เข้ามาเข้ามาว่าซั่น
แฟนน้องบ่แล คันพ้อฮักแท้สิบอกอีแม่เอิ้นขวัญ
อะแฮมเทื่อยบ่ได้เอื้อยก็สิเอาน้อง เอาทั้งสองเลยก็ยังดี เอาแบบนี้ละอ้ายว่ามันเท่
หืม
ผู้เอื้อยนั้นก็เป็นตาแพง
คนเจ้าชู้ตัวนี้
ผู้น้องเลยก็เป็นตาเบิงฮักแฮงเด้อผู้สาวลาวเทิงแม่แก้มเปิ้นเวินเจ้ามีคู่แล้วบ่
เพลงน่าฮัก
อ้ายเอ้ย โตน้องมันคนผู้ฮ้ายโตอ้ายสิแนมอยู่บ่
ฟ้อนใส่กัน ม่วนว่าซั่น
ฮักแท้มันคงบ่พอ ย้านอ้ายคนหล่อย้านเพิ่นบ่สน โตน้องเฮ็ดแต่ไร่เฮ็ดแต่นาเดะ
อ๋ออันนี้เป็นเอื้อยกับน้อง
เลาะทุ่งหาปูหาปลา และน้องก็พร้อมสิไปเฮ็ดนากับอ้ายเด้อ
ตาฮักขนาด เนาะ เสียงก็ดีน่าฮักพร้อม จบไปที่เรียบร้อยพี่น้องกับผลงานเพลงบ่ได้เอื้อยก็สิเอาน้องว่าซั่นเอ้ยเราเป็นคำบอกของก็โจชูตัวนะพี่น้อง <laughs> ในใจก็ยังได้ทั้งสองว่าซั่นอุ้ยก็ซึ่งเป็นผลงานเพลงที่เพราะซะเหลือเกินนั่นเองเนาะกับทั้งสองคนเฮาก็เสียงดีเนาะเนื้อหาของเพลงก็ตาฮักพี่น้องเนาะเป็นเนื้อหาของเพลงที่จีบผู้สาวนั่นเองเนาะถึงอ้ายคารมบ่ดีแต่อ้ายก็อยากจีบเจ้าเด้ออยากปล่อยคารมใส่เจ้าเด้อน้องหล่าว่าซั่นถึงอ้ายนี่สิบ่ได้อ่าน้องแต่อ้ายก็สิเอาเอื้อยบ่ได้เอื้อยอ้ายก็สิเอาน้องว่าซั่นโอ้ยเนาะ <laughs> อันนั้นพี่น้องเนาะก็ซึ่งน้องนัชนกของเฮาก็เสียงดีเสียงใสขนาดพี่น้องเนาะร้องนำฟ้อนนำก็ตาฮักหลายเนาะพี่น้องเฮาฟังไปเฮาก็รู้สึกว่าเออบ่เบื่อเพราะว่าเสียงน้อง Nattchanok นี่เสียง เพราะเสียงใสนั่นเองเนาะก็คือถือว่าผลงานเพลงนี้นี่ให้ หลักล้านวิวขึ้นไปเด้อพี่น้องเด้อเนาะเพราะว่า ม่วนขนาดเลยเนาะโอเคพี่น้องแอนนี่ก็ขอขอบมกขอบใจเด้อสุขุสุคนที่คอมเมนต์ขอเพลงนี้มาเนาะแล้วก็ขอขอบมกขอบใจสุขุสุคนที่เข้ามาหาฟังรับชมคลิป reaction ของแอนนี่นั่นเองเนาะกะสำหรับคลิปนี้แอนนี่ก็ขอฝากเพียงเท่านี้เนาะพ้อกันใหม่มื้อหน้าคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสบายดีบ๊ายบาย